ตำนานผีตาแฮก นางยักษ์ผู้ดูแลไร่นาของชาวบ้าน ผีตาแฮกเป็นผีประจำไร่นา เป็นผีอารักษ์ประจำนาที่ดูแลความสมบูรณ์ของไร่นาของชาวอีสาน ในไร่นาที่กว้างใหญ่ มักจะมีการตั้งศาลตาแฮกไว้ตามบริเวณที่มีต้นไม้ใหญ่หรือจอมปลวก โดยทำเป็นศาลง่ายๆที่มีเพียงเสาเดียว และจะห้ามไม่ให้ลูกหลานเข้าไปรบกวนดูหมิ่นหรือทำลายศาลเหล่านี้ ในตำนานตาแฮกเล่าว่า ชายคนหนึ่งได้รับมรดกจากผู้เป็นพ่อที่เสียชีวิตไป จึงได้แต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีฐานะทัดเทียมกัน ทว่าแต่งงานไปนานทั้งสองก็ไม่มีลูกเสียที แม่สามีจึงจัดหาหญิงอีกนางมาให้เป็นภรรยาน้อยอีกคนในบ้าน ไม่นานภรรยาน้อยก็ตั้งครรภ์ สามีก็หลงไหลรักใคร่ภรรยาน้อยมากขึ้น ทำให้ภรรยาหลวงมีความคิดแค้นและริษยา แต่ภายนอกก็ทำตัวดีเป็นมิตรจนภรรยาน้อยตายใจ และลอบวางยาให้ภรรยาน้อยแท้ง ซึ่งก็ประสบความสำเร็จ แต่ในครั้งที่สามภรรยาน้อยแท้งจนตายทั้งกลม ทำให้สามีโกรธภรรยาหลวงมากและทุบตีจนเสียชีวิต ภรรยาน้อยมีจิตคิดแค้นภรรยาหลวง ส่วนภรรยาหลวงก็ผูกพยาบาทกับภรรยาน้อย เมื่อเกิดใหม่ภรรยาน้อยไปเกิดเป็นไก่ ภรรยาหลวงก็เกิดเป็นแมว มาขโมยไข่ไปกิน สุดท้ายก็กินไก่ด้วย วิญญาณของทั้งสองผูกอาฆาตต่อกันไม่สิ้นสุด จนกระทั่งชาติหนึ่ง ภรรยาน้อยเกิดเป็นมนุษย์ ภรรยาหลวงเกิดเป็นยักษ์ ขณะที่นางยักษ์กำลังจะกินคน ก็บังเอิญเจอพระและได้รับฟังธรรมเทศน์จนเกิดความเลื่อมใสศรัทธา ยอมละเว้นการจองเวรและความอาฆาตแค้นทั้งสิ้น ภายหลังนางได้รับมอบหมายให้ไปอยู่ที่ปลายนาของชาวบ้าน คอยดูแลความสมบูรณ์ของไร่นา และทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล จากนั้นมานางก็ถูกเรียกขานว่าเป็นผีตาแฮกประจำไร่นา ชาวอีสานมีความเชื่อและความเคารพในผีตาแฮกมาก พวกเขาจะทำพิธีเลี้ยงผีตาแฮกปีละ2 ครั้ง ครั้งแรกคือก่อนปักดำ เพื่อขอพรให้ผีตาแฮก ช่วยดูแลพืชผลให้ข้าวในนาอุดมสมบูรณ์ มีฝนตกเพียงพอกับความต้องการ ไม่ให้มีศัตรูพืชมากัดกิน และครั้งที่สองจะจัดพิธีหลังการเก็บเกี่ยว เป็นการขอบพระคุณผีตาแฮกที่ทำให้ไร่นาประสบความสำเร็จ โดยของที่นำมาเซ่นไหว้นั้น ก็จะมีข้าวเหนียว ไก่ต้ม เหล้า น้ำ และดอกไม้ธูปเทียนต่างๆ
บาเกะคุจิระ วาฬผีแห่งความอาฆาตแค้น สาปแช่งเหล่าชาวประมงนักวาฬ บาเกะคุจิระ คือวาฬแห่งความอาฆาตแค้น มีลักษณะเป็นโครงกระดูกสีขาวขนาดใหญ่ ร่างกายเรือนแสงสีเขียวดูน่าขนลุก ปรากฏตัวพร้อมกับปลาและนกประหลาด ที่มีนันตาสีแดงเรือนแสง และมีลักษณะน่ากลัว ร่างของวาฬผีจะปรากฏขึ้นมาเหนือทะเลในคืนที่ฝนตกหนัก หรือมีหมอกลง เชื่อกันว่าพวกมันนำมาซึ่งโชคร้าย โรคระบาด และภัยพิบัติต่างๆ นานา ในสมัยโบราณ ผู้คนนิยมวาฬ เนื่องจากเนื้อวาฬสามารถเอามากินกันได้ทั้งหมู่บ้าน และไขมันของมันก็สามารถเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงสำหรับจุดตะเกียง ถือเป็นการที่คุ้มค่ากว่าการปลาตัวเล็กๆ ทว่าเมื่อวาฬเป็นจำนวนมาก ความโกรธและอาฆาตแค้นของวาฬเหล่านี้ ต่างก็มากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นวิญญาณร้ายที่ทรงพลัง มีตำนานเล่าว่า ชายหนุ่มคนหนึ่งในหมู่บ้านชาวประมง ชื่นชอบการวาฬเป็นอย่างมาก เนื่องจากความร่ำรวยจากการขายเนื้อและไขมันของวาฬ ทำให้เขายึดมั่นว่าจะทำอาชีพนี้ไปตลอดชีวิต จนกระทั่งคืนหนึ่ง มีคนพบเห็นวาฬตัวใหญ่ว่ายขึ้นมาเหนือผิวน้ำ พวกเขาออกเรือกันอย่างดีใจ และคิดว่าจะได้กินมื้อใหญ่ แต่เมื่อเข้าไปใกล้ๆ ก็พบว่าวาฬนั้นแท้จริงแล้วเป็นวาฬผีที่ไม่มีเนื้อหนัง มีเพียงโครงกระดูกขนาดใหญ่ว่ายไปมา ข้างๆวาฬผียังมีปลาและนกประหลาดที่พวกเขาไม่เคยพบเห็น ภาพอันน่ากลัวขนาดนี้ทำให้หลายคนเป็นลมและเกือบจะตกลงไปในทะเล ทุกคนรีบกลับขึ้นฝั่งอย่างรวดเร็วด้วยความหวาดกลัว เมื่อกลับไปที่หมู่บ้าน ชาวประมงที่ออกวาฬในคืนนั้น ต่างก็เป็นโรคที่รักษาไม่หายและเสียชีวิตไปอย่างรวดเร็ว โรคที่ฆ่าชีวิตชาวประมงกลุ่มนั้นยังระบาดไปยังคนในครอบครัวและคนอื่นๆอีก ไม่นานนัก ทั้งหมู่บ้านก็ติดโรคประหลาดลึกลับ และเสียชีวิตกันไปอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นหมู่บ้านร้าง เหลือเพียงผู้โชคดีไม่กี่คนที่หนีออกจากหมู่บ้านทัน หมู่บ้านใกล้เคียงที่ได้ยินข่าวเรื่องนี้ ต่างก็เล่าลือกันถึงคำสาปแห่งความอาฆาตแค้นของวาฬผี หลังจากนั้นมาก็ไม่มีชาวประมงที่ไหนกล้าออกไปวาฬอีกเลย บูบัก ผีหุ่นไล่กาในตำนานของสาธารณรัฐเช็ก เลียนเสียงร้องของทารกเพื่อล่อให้เหยื่อมาติดกับ บูบัก เป็นปีศาจโครงกระดูกที่ทำท่าเหมือนกับหุ่นไล่กา มันจะยืนกางแขนขาเหมือนหุ่นไล่กาในไร่ ปลายนิ้วเรียวยาวเหมือนกิ่งไม้ แต่แหลมคมสุดๆ ตั้งแต่ท่อนล่างลงไป มีแต่โครงกระดูกชิ้นเดียวที่ยาวปักลงไปในดินเหมือนเสา เคลื่อนไหวด้วยการกระโดดขาเดียวอย่างรวดเร็ว มันจะสวมหมวกและเสื้อคลุมใบใหญ่ ว่ากันว่าตอนที่จับเหยื่อได้ มันจะกระชากเข้าไปในเสื้อคลุมตัวนั้น แล้วเหยื่อก็จะหายไปในความมืดมิดตลอดกาล บางตำนานก็บอกว่ามันจะพกถุงกระสอบติดตัวไว้สำหรับจับเหยื่อ ในขณะที่บางตำนานก็บอกว่ามันมีรูปร่างที่ไม่ตายตัว ทำให้บางคนเชื่อว่าบูบักเป็นยมทูตอีกประเภทหนึ่ง บูบักที่ปรากฏในตำนานพื้นบ้านของสาธารณรัฐเช็ก มันจะไม่ทำร้ายคนดี เหยื่อส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ทำความผิดบางอย่าง หรือสร้างความเดือดร้อนให้คนรอบข้าง ผู้คนสามารถพบเจอบูบักได้ในทุ่งนา ไร่ข้าวโพด หรือตามริมแม่น้ำ มันสามารถส่งเสียงร้องเหมือนทารกได้ หากเหยื่อสงสัยแล้วเดินเข้าไปใกล้ มันก็จะคว้าตัวเหยื่อด้วยกรงเล็บที่แหลมคม แล้วโยนเข้าไปในกระสอบ หรือเสื้อคลุมของมัน จะถูกขโมยดวงวิญญาณ หรือถูกกินจนไม่เหลือแม้แต่กระดูก เรื่องเล่าเกี่ยวกับบูบัก ผีหุ่นไล่กานั้น เกิดขึ้นในชนบทแห่งหนึ่งที่ห่างไกล สองพี่น้อง คริสตินและทอม กับพ่อแม่ อาศัยอยู่ท่ามกลางไร่ข้าวโพด นานๆครั้งพ่อกับแม่จะขับรถไปทำธุระในเมือง และปล่อยให้สองพี่น้องอยู่กันตามลำพัง วันนี้คริสตินกับทอมอยู่กันแค่สองคนเหมือนเคย ทอมเดินออกไปนอกบ้าน และมองไปยังไร่ข้าวโพด เขาพบว่ามีหุ่นไล่กาอยู่ในไร่ข้าวโพด ทั้งที่ไม่เคยมีมาก่อน หุ่นไล่กาตัวนั้นทำจากโครงกระดูก ท่อนล่างเป็นกระดูกแท่งยาวๆ ปักลงไปในดิน ทั้งอัปลักษณ์และน่าเกลียดน่ากลัวมาก ทอมเดินกลับเข้าไปในบ้าน และเล่าเรื่องให้คริสตินฟัง แต่เธอก็คิดว่าเขาเล่นเกมมากไป หลังจากนั้น ทอมก็เล่นเกมทั้งวันจนเผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัว เมื่อตื่นขึ้นมาก็มองไปที่หน้าต่าง และก็ตกใจ ที่พบว่าหุ่นไล่กาตัวนั้นดูเหมือนจะเข้ามาใกล้กว่าเมื่อเช้า แต่ทอมก็ปลอบใจตัวเองว่าเขาคงจำผิดหรือคิดไปเอง กลางดึกคืนนั้น คริสตินบอกทอมว่าเธอได้ยินเสียงเด็กทารกร้องอยู่นอกบ้าน เขาบอกว่าเธอแค่หูแว่ว แต่คริสตินก็ยืนยันว่าจะเดินไปดู จากนั้นทอมก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของคริสติน เขารีบวิ่งไปหาเธอ แล้วพบว่าเจ้าหุ่นไล่กาผีตัวนั้นยืนอยู่หน้าประตูบ้าน มันกระโดดขาเดียวมุ่งเข้าหาคริสตินอย่างรวดเร็ว ทอมรีบคว้าของที่อยู่ใกล้มือที่สุดฟาดเข้าไปที่หุ่นไล่กา และรีบดึงคริสตินเข้าบ้าน ปิดประตูหน้าต่าง เจ้าหุ่นไล่กาผีทุบประตูอยู่ค่อนคืน ทำให้สองพี่น้องหวาดกลัวจนไม่กล้าทำอะไร จนรุ่งเช้าเมื่อเสียงเงียบไปและพระอาทิตย์ขึ้น ทั้งคู่จึงกล้าออกมามองไปที่หน้าต่าง และพบว่าหุ่นไล่กาตัวนั้นหายไปแล้ว ทว่ารอบบ้านของพวกเขากลับเต็มไปด้วยหลุมขนาดเล็ก ที่ดูเหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นจากการกระโดดของเจ้าผีหุ่นไล่กาตัวนั้น ราวกับว่ามันพยายามหาทางเข้าบ้านให้ได้